ให้เจ๊หอยคอกันเด้อ
มันก็ถูกขนาดนั้นจะแตกสามตัวเด้อ
สาธุนะครับ
สาธุ
เดี๋ยวให้เจ๊หอยมานั่งคุยกันดีๆถามความฝันของเจ๊หอยก่อนว่าโค้งสุดท้ายนี้เจ๊มีความฝันแบบใดจังใดมีหยังเพิ่มเติมให้พี่
เพิ่นขึ้นมาจะที่แรกแม่นบ่
ครับ
ขึ้นมาตั้งแต่ปีหกสาม
ครับ
เพิ่นบอกว่าให้ตามรอยเก่าของเพิ่นมาเพิ่นบอกว่า
ตามห้องเก่าที่เคยให้โชค
ที่เคยให้โชคมาเพิ่นว่า ที่ที่แรกมันออกแปดห้าแม่นบ่
ครับ
มันก็ออกแล้วมันออกห้าแปดสามแม่นบ่งวดก่อนนั่น
ครับหาแปดสามสามตัวแตกที่เจได้บอกไป
สามเออ เออ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับวันนี้นะครับเราเดินทางมาตามแนวทางโค้งสุดท้ายนะครับของเจ๊หอยนะครับวันนี้นะครับเจ๊หอยนะครับก็อยู่ที่ศาลปู่บุญมานะครับหลังจากเจ๊หอยได้มาถวายไฟนะครับนี่ไฟเด้อนี่พี่น้องนะครับโคมไฟพระท่านได้ติดตั้งนะครับก็จะถวายนะครับหลอดไฟนะครับก็มีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับของเจ๊หอยนะครับเพิ่นก็ได้มานะครับถวายฟืนถวายไฟให้เนาะแจ้งหูแจ้งตาใส
แม่น
แสงสว่างนะครับผม
แสงสว่าง
นะครับต้องสาธุบุญกับ เอฟ ซี สุทันเด้อนะครับที่ได้มาถวายไฟให้ปูนมานะครับจากที่อยู่ยามค่ำยามคืนเป็นมืดแห้งครับผมผู้เพิ่นที่ดูแลนะครับถนนสนีนะครับพี่น้องเฮาเดินทางไปไสมาไสนะครับผมกสิบีบแต่บอกขอโศกขอพรก็เดินทางไปไกลมาไกลนะครับแล้วก็ติดอยู่กับห้วยประแดงพายนะครับห้วยประแดงพายตรงนี้นะครับตามเดิมนะครับเป็นเส้นทางของปู่นะครับปู่หลวงอุดมท่านเดินทางสัญจรมานะครับผมตรงนี้แล้วก็จะมีแม่ตะเคียนขึ้นนะครับอยู่ฝั่งนู้นนะครับผมนะครับก็เลยเป็นที่มาของแม่ตะเคียนนะครับที่เจ๊หอยดูแลอยู่นะครับก็ยังบอกบุญเหมือนเดิมเด้อสำหรับท่านใดที่อยากจะร่วมนะครับ บูรณะนะครับสถานที่อยู่ของแม่ตะเคียนนะครับก็ยังสามารถอันนี้ได้นะครับเดี๋ยว ให้เจ๊หอยคอกันเด้อ
มันก็ถูกขนาดนั้นจะแตกสามตัวเด้อ
สาธุนะครับ
สาธุ
เดี๋ยวให้เจ๊หอยมานั่งคุยกันดีๆถามความฝันของเจ๊หอยก่อนว่าโค้งสุดท้ายนี้เจ๊มีความฝันแบบใดจังใดมีหยังเพิ่มเติมให้พี่ให้น้องเฮานะครับ เพิ่นนำไปวิเคราะห์ลงทุนบ่นะครับนะครับ นะครับเดี๋ยวเด้อนะครับเจ๊หอย ไปเจ๊หอย อ่านะครับขออนุญาตสอบถามเจ๊หอยเด้อนะครับผมขออนุญาตบันทึกเสียงบันทึกเทปนะครับจากอันเจ ครับผมเจ๊ครับสอบถามนะครับหลังจากที่เจได้ปล่อยออกมามือถวายปูแล้วนะครับมีความฝันมีตัวเลขเพิ่มเติมมีหยังขึ้นมาเนี่ยบ่ครับหลังจากที่ถวายแล้ว
มีอยู่คือเก้าเจ็ด
มีตัวใดก็ครับ
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด เป็นจะใดที่มาของคำว่าเก้าเจ็ด
ที่ที่ว่านี่คือว่า เพิ่นเพิ่นขึ้นมาจะที่แรกแม่นบ่
ครับ
ขึ้นมาตั้งแต่ปีหกสาม
ครับ
เพิ่นบอกว่าให้ตามรอยเก่าของเพิ่นมาเพิ่นบอกว่า
ตามห้องเก่าที่เคยให้โชค
ที่เคยให้โชคมาเพิ่นว่าที่ที่แรกมันออกแปดห้าแม่นบ่
ครับ
มันก็ออกแล้วมันออกห้าแปดสามแม่นบ่งวดก่อนนั่น
ครับหาแปดสามสามตัวแตกที่เจได้บอกไป
สามเออ เออ บัดนี้ นำของเก่ามากับมันก็เป็นเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
อืมเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านี่แหละจำบ่ใครได้ปานใดมันจะเป็นเจ็ดเก้านี่แหละเพิ่นว่า
ของของปีหกสาม
ปีหกสาม
ปีที่แม่ตะเคียนเพิ่นขึ้นนะ
แมน
อืมเพิ่นบอกกล่าวมาให้ว่าให้ตามห้องตามหูปตามเก่าตามตัวเลขแนวเดิม
แมน
ครับก็เลยได้เก้าหกเจ็ด
เออกับ เลขตัวเก่าเนี่ยมันจะเป็นห้าแปดบ่แมนติ
ห้าแปดแปดห้า
เออเออแปดห้าห้าแปด
ห้าแปดแปดห้างวดสองตัวงวดปีหกสามปีนั้น
แมนเออลองเอามาซื้อเบิ่งก็ได้ถ้าเป็น
ครับเรามาซื้ออีกเนาะนะครับเดี๋ยวขออนุญาตด้วยครับนี่นี่คือแนวทางของเจหอยนะครับที่ให้นะครับมือที่มาถวายหุ่นปูบุญมานะครับที่เจฝันนะครับได้เจ็ดนะครับเจ็ดสามนะครับเจ็ดห้านะครับผมเพราะว่าเขียนให้เจเขียนตามเจเนาะมีเจ็ดมีสามมีห้านะครับให้พี่น้องเขาไปจับเอา
เออ แมนมีเพิ่นให้หกตัว
ครับผมพี่น้องครับ
แต่ว่าปกติไปจับเอาเลี้ยงกันเอา
ไปจับเอานะครับสี่เจ็ดห้านี่ได้มาจากรถที่เขียนปูเนาะ
แมนแมน
นะครับส่วนเจ็ดสามห้านี่เป็นความฝัน สองเจ็ดสี่นี่นี่ก็เป็นความฝันเจคือกันหรือจะได้ครับเจสองเจ็ดสี่
แมน แมนแต่มันสิกลับกันจักหน่อยมันสิเป็นสี่เจ็ดสอง
ครับ ตัวนี้
กลับกันเอาก็ได้เออ
ครับ แนวทางตัวนี้ได้มาโดนแล้วนะครับหลายท่านอาจจะได้รับชมคลิปนะครับเด้อบ่แม่นว่าได้วังหนึงมาได้นะครับได้ตั้งแต่
แมนแมน แมนได้แต่โดนแล้ว
ก่อนรัฐบาลหลังรัฐบาลประกาศผลเนาะนะครับหลังจากที่แอดมินได้ไปทำคลิปนะครับหลายท่านก็จะได้เห็นนะครับเพราะว่าเจ๊หอยเพิ่นปล่อยชุดนี้ออกมาชุดแรกนะครับคือเจ็ดสามห้า
แมนแมน
สี่เจ็ดห้า สองเจ็ดสี่นะครับผมนะครับแต่ว่าสี่เจ็ดสองเขาว่ามันดังแห้งดังคักดังแน่
เออแมน ก็เลยเอาเขียนกลับตัว
ครับอ่ะแล้วโต๊ะโต๊ะที่เจว่านึกที่ว่าสีมีโต๊ะใหม่ล่าสุดที่ว่าอยากให้พี่น้องเฮาที่ว่าทวนความเก่าความหลังนะครับเจเป็นตัวใด
แมน
เชิญให้พี่น้องเพิ่นมึง นะครับเด้อนะครับตัวที่ความฝันของเจเป็นเพิ่มเติมเข้ามานะครับเป็นปากกาสีดำเด้อ นี่นะครับผมให้พี่น้องเฮานำไปวิเคราะห์ เอา มาครับพี่น้องได้ให้พี่น้องเฮาเตรียมแคปนะครับเด้อนะครับย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมกับเป็นแนวทางนะครับถ้าว่าชอบแนวทางของเจหอยห้าแปดสามนะครับ
แมน
นะครับเจ๊หอยนะครับผมเพิ่มเติมเข้ามานะครับโค้งสุดท้ายก็คือเก้าเจ็ดและห้าแปดนะครับเก้าเจ็ดนี่เจ๊บอกว่าในความฝันบอกว่าให้ตามห้อยเก่าห้อยหลังเนาะ นะครับงวดที่เคยปีหกสามที่เคยได้โศกนะครับงวดนั้นเจ๊ได้ ได้ได้จับเงินล้านนะครับผมช่วงนั้นนะครับช่วงที่แม่ตะเคียนขึ้นมาใหม่เนาะเจตอนนั้นนะครับเจได้จับเงินล้านนะครับเจบอกเลยนะครับผมนะครับนี่ก็คือแนวทางเด้อเอาแคปหน้าจอไว้ครับผมแคปหน้าจอไว้พี่น้องเฮานะครับแล้วตะเคียนนะครับเจครับผมสำหรับตะเคียนของเฮานี่ก็ยังให้พี่ให้น้องเพิ่นซอยในการบูรณะคือเก่าอยู่บ่ครับผม
แมนแมน
ตอนนี้มีพี่มีน้องเพิ่นเข้ามาซอยแน่บ่ล่ะครับผม
แม่มีอยู่แน่แล้ว
ครับมีพี่น้องเพิ่นได้ถวายอันคะแนนเติมคะแนนมาให้เนาะ
เออเติมคะแนนมาให้อยู่
ครับผมพอได้แต่ก็ยังบ่ทันพอเพราะว่า
บอบอบอ
คาดว่าน่าสิใช้งบประมาณเท่าใดครับ
เป็นแสนกว่าพุ่นแหละ
แสนกว่า
แสน แสนห้าแสนหกพุ่นแหละ
ตอนนี้ได้พ่อหมื่นแล้วไปนี่
ได้เก็ดได้แปดพันกว่าแล้ว
โอ้ได้แปดพันแล้วนะครับถ้าเกิดว่าอยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเฮานะครับสำหรับงวดนี้ก็จังไดนะครับ
ก็สิได้ถมดินเนาะถมดินขึ้นอีก
ทม ทมดินก้อนบ่ครับ
ถมดินก่อน
นะครับพี่น้อง
กระเทปูนก่อน
นะครับเด้อพี่น้องสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่อยากจะนะครับร่วมนะครับสมทบนะครับกับเจหอยกับเบอร์โทรเจหอยนะครับที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับศูนย์ แปด ห้ หก สาม สี่ หก เก้า เก้า ห้า เบอร์นี้เนาะเจเนาะ
แม่นแม่น
add ไลน์ได้พร้อมเลยบ่ครับเบอร์นี้
ได้ค่ะ
แคปหน้าจอเด้อพี่น้องนะครับแคปหน้าจอนะครับติดต่อนะครับเจหอยได้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะร่วมนะครับซอยการบูรณะซ่อมแซมนะครับผมนะครับจังใดกับเป็นแนวทางเด้อพี่น้องนะครับถึงว่าตัวเลขแนวทางจะเข้าบ่เข้านะครับก็ยังคงเป็นแนวทางนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะร่วมนะครับทำบุญกับเจ๊หอยนะครับแนวทางของเจ๊หอยในงวดนี้ก็จังคือเก่าคือเดิมนะครับเพิ่มเติมเข้ามาก็คือตัวที่แน่ที่สุดก็คือนี่แหละครับสีดำคือลือนี่แหละครับพี่น้องนะครับผมเก้าเจ็ดห้าแปดนะครับเถอะนี่สินะครับเด้อนะครับเนี่ยเจ๊หอยเพิ่นเคยให้แตกสามตัวตรงคือห้าแปดสามนะครับงวดที่ผ่านมานะครับงวดนี้ก็ลองมึงเด้อนะครับจังใดก็วิเคราะห์มึงนะครับผมวิเคราะห์พิจารณานะครับเลขตรงจิตตรงใจทันใดก็นำไปตัดเอานะครับผมนะครับเป็นแนวทางนะครับ หมองปู่บุญมาอยู่นี่ได้ยินข่าวว่าเจว่าอยากสิแปลงศาลบ่ครับหรือจังใดครับ
แม่นอยากได้ศาลใหญ่กว่านี้ปู่เพิ่นเข้าบ่ได้
โอ้ปู่เพิ่น
เพิ่นรูปใหญ่
โอ้ผลปู่บุญมาเพิ่นหุบใหญ่กว่าอันนี้นะครับพี่น้องใหญ่กว่าศาล
กว่าอันนี้กว่าศาล
พอดีมีแม่ เอฟ ซี เพิ่นสิอันซอยบ่ครับหรือจังใดคือว่าได้ยินข่าว
ก็ย่าง
แปลงขึ้น ครับ
คุณชุติพงศ์ท่านจะเป็นสะพานบุญให้
โอ้ครับคุณคุณยังก่อนครับคุณแม่
ชุติพงศ์ค่ะ
คุณชุติพงศ์นะครับเพิ่นจะเป็นสะพานบุญนะครับที่จะอันเก่าก็ดีอยู่ดอกครับผมแต่ก็ว่าอยากจะเฮ็ดให้ปู่ใหญ่ขึ้นจักหน่อยนะครับผม
เพิ่นเข้าบ่ได้ลุงเพิ่นเข้าบ่ได้
เพิ่นเขาบ่ได้แต่อันเก่าได้เพิ่นก็สิยับเนาะอาจจะยับยับเป็นศาลอีกตัวนึงแล้วอีกตัวนึงก็สิขึ้นมาอีกประมาณนึงสินะครับผมเดี๋ยวจะเดี๋ยวรอติดตามเด้อพี่น้องนะครับผมนะครับอาเจครับผมมีหยังสิฝากถึงพี่น้อง
แม่นแม่น
เอฟ ซี บ่ครับที่เพิ่นรับชมอยู่ณตอนนี้นะครับผม
สวัสดีค่ะ เอฟซี
ครับ
ทุกๆคนนะคะ
ครับ
ให้โชคให้หมานนะคะ ทุกๆคนนะคะร่ำรวยรวยเบอร์นะคะ สองตัวล่างสองตัวบนนะคะ
ครับผม
สามตัว
สามตัวตรง
สามตัวตรงค่ะ
ปลดหนี้ปลดสินกันเนาะ
จ้า ขอบคุณค่ะ
สาธุขอบคุณเจหอยหลายๆครับผม
สาธุสาธุสาธุ
สาธุครับ